ตะเล้ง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 ติงติงสวัสดีครับทุกคนวันนี้น้องแย่และพี่หมาคุยจะพาทุกทุกท่านไปตามรอยประวัติศาสตร์รุ่งพ่อดำแห่งวัดสากันครับขอให้ทุกท่านเตรียมตัวให้พร้อมออกไปเรียนรู้ประวัติศาสตร์ชุมชน ทุกจ้ากับมารีรู้หรือไม่วัดไซตั้งอยู่ที่หมู่สี่ตำบลหัวเขาอำเภอเดิมบางน้างบวดจังหวัดสุพรรณบุรีซึ่งเป็นวัดเก่าแก่อายุมากกว่า400ปีโดยปัจจุบันมีหลวงพ่อยงยศอาติสโยเป็นเจ้าอาวาสคอยดูแลวัดของพวกเราอยู่และที่นี่คือเรียนรู้ฉันดีในชุมชน มาในเมืองไทยแรกๆเลยอ่าแล้วหลวงพ่อดำเนี่ยองค์นี้เคยถูกฟันคอตัดคอตัดคอรูปปั้นเนี่ยให้ขาดเพราะว่าพมา่าสมัยนะั้นเขาจะมาหาทองในรูปปั้นของหลวงพ่อดำเขาคิดว่าในพระพุทธรูป,รปรของไทยเนี่ยจะซ่อนทองไว้เขาจะใช้ทองในการ,ราออกาหล่อพระกันอ่งหลวงพ่อดำ ไปแล้วพ่ายแพ้ไปแล้วเงี้ยชาวบ้านแล้วก็คนที่อยู่ในละแวกนี้เขาก็มาทะลุบำรุงหลวงพดามารอใหม่ทำใหม่ทำให้เป็น,นองค์พระพุทธรูปปาน,นั่งนี้เลยอ่ามีรอยเลยมีอายุมากถึง400อกว่าวปีวกนี้หรอูป้ใชู่าน,นี้อยู่มาแล้วประมาณ400กว่าปีเรายังไม่เกิดเลย เพื่อนจะทราบไหมนะติ๊กซอวิ๊กตอวอรราวที่สื่ตอตอนมาใช่ไหมอะเจ๋งปะ รอยเท้าใหญ่เบิ่มเลยและนี่คือรอยพระพุทธบาทที่ได้มาประดิษฐานไว้ที่วิ่างของหลวงพ่อดำพี่ๆเขาดูตั้งใจกันมากเลยเดี๋ยวน้องแกแอบไปดูบ้างดีกว่าเป็นเหมือน มาดูก่อนนี่ไงเขาทําเป็นรอยตรงนี้คือนิ้วไงลูกเห็นไหมนิ้วโป้งนิ้วชี้ใช่แล้วทำไงนนี่ก็เป็นเหมือนเป็นคําสั่งสอนอะเป็นคาาาําสั่งสองรองพระเจ้า วดจำวัดสุพันธบุรีมีอยู่คู่วัดเป็นพระพุทธรูปเนื้อปูนทรายหน้าตัก